สวัสดีครับท่านผู้ชมผมต่อศักดิ์นะครับในส่วนของวันนี้ผมได้พาท่านผู้ชมออกมาดูที่ดินดีวิวเขาสวยนะครับของอำเภอบ้านไร่นะครับในส่วนของตอนนี้ก็อยากจะฝากท่านผู้ชมกดติดตามช่องต่อศักดิ์พาเดินพาชมของพวกเราเอาไว้ด้วยนะครับซึ่งในช่องของเราในตอนนี้ก็รับรีวิวถือว่าเป็นสื่อโฆษณาเป็นสื่อกลางให้กับท่านผู้ชมนะครับสนใจรายละเอียดก็ติดต่อสอบถามเข้ามาตามเบอร์โทรที่ขึ้นอยู่ทางด้านล่าง ในส่วนของวันนี้นะครับผมได้เดินทางมาที่ตำบลวังหินนะครับอำเภอบ้านไร่จังหวัดอุทัยธานีนะครับซึ่งอย่างที่ผมได้เปิดตัวไปบอกว่าเป็นที่ดินดีวิวเขาสวยนะครับซึ่งที่ดินของเราในวันนี้เหมาะกับการทำการเกษตรทำการเพาะปลูกนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของดินก็ดีแหล่งน้ำก็ดีนะครับสามารถตอกบ่อบาดาลได้นะครับสำหรับท่านผู้ชมท่านใดที่กำลังมองหาที่ดินทำสวนทำเกษตรน้ำไม่ท่วมนะครับก็อยากจะให้ท่านผู้ชมได้ติดตามคลิปวิดีโอของเราในวันนี้นะฮะที่ดินนะครับต้องบอกว่าในส่วนของเอกสารสิทธิ์เนี่ยเป็นโฉนดครุฑแดงบนเนื้อที่ สิบเจ็ด ไร่กับอีก สอง งาน เสนอขายนะครับในราคาไร่ละ หนึ่งแสนสองหมื่น บาทนะฮะวิวเขาที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่ทางด้านหลังนะครับเขาก็เรียกว่าเขาช่องลม สำหรับที่ดินแปลงนี้นะครับก็ต้องบอกลักษณะเด่นของเขาเนี่ยคือติดทางสาธารณะทั้งหัวและท้ายนะครับติดทางสาธารณะด้วยกันทั้งหมดสองด้านซึ่งเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมขึ้นไปชมภาพมุมสูงในส่วนของแนวขอบเขตที่ดินเอาละครับเดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับ
ต่อจะพาเดินชม ต่อจะพาเดินชม ต่อจะพา เดินชม ต่อจะพาทุกท่านเดินชม ที่ดินเลือกสวนไร่นาต่อจะพาทุกท่านเดินชมขอเพียงแค่ท่านบอกผมจะพาชมที่ดินดีๆติดเขาติดน้ำลำธารไฟฟ้าผ่านของเราก็มี ในเมืองนอกเมืองก็ดีให้ท่านนี้จงไว้วางใจบรรยากาศดีๆวิวสวยอยู่แล้วรวยให้ท่านวางใจ จะปลูกที่อยู่อาศัยหรือผ่อนคลายบ้านปลายชีวิตที่ดินแปลงเล็กแปลงใหญ่ไม่ไกลไม่ไกลอุทัยธานีสนใจโทรเลยครับพี่ต่อศักดิ์คนนี้ยินดีรับใช้ต่อจะพา
ท่านผู้ชมครับจากภาพมุมสูงนะครับก็จะเห็นได้ว่าที่ดินแปลงนี้มีลักษณะเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าติดทางสาธารณะด้วยกันทั้งหมดสองด้านนะฮะผมอยากให้ท่านผู้ชมได้เห็นในลักษณะของดินนะครับต้องบอกว่าเป็นพื้นที่ดินดีนะฮะแล้วก็วิวเขาสวย ลักษณะของดินเนี่ยจะออกเป็นดินร่วนนะครับปนทรายนะฮะสามารถที่จะทำการเกษตรทำการเพาะปลูกได้นะครับอย่างพื้นที่บริเวณโดยรอบของเราเนี่ยก็มีในส่วนของ ต้นอ้อยนะครับที่ได้ทำการเก็บเกี่ยวไปแล้วนะฮะแล้วก็ได้มองเห็นในส่วนของวิวภูเขาได้อย่างชัดเจนนะครับก็ต้องบอกว่าในส่วนของวิวภูเขาแบบนี้ราคาแบบนี้สำหรับอำเภอบ้านไร่ถือว่าราคาไม่แพงครับท่านผู้ชม ที่ดินนะครับสูงจากระดับน้ำทะเลนะฮะอยู่ที่หกสิบเมตรนะครับไม่มีประวัติน้ำท่วมห่างจากน้ำประปาไฟฟ้านะครับอยู่ที่สองร้อยเมตร ผมลงมาจากถนนลาดยางนะครับก็จะเป็นเส้นสามสองห้าสองเข้ามาโดยประมาณแปดร้อยเมตรนะครับเดี๋ยวผมจะชี้นะครับในส่วนของแนวคันเขตที่อยู่บริเวณทางด้านทิศตะวันตกนะครับก็จะอยู่ทางด้าน มุมจอของท่านผู้ชมตรงนี้นะฮะ ทางสาธารณะนะครับณปัจจุบันเนี่ยเป็นลูกรังบดอัดนะครับตามภาพที่ท่านผู้ชมเห็นเลยนะครับมีความกว้างในโดยประมาณสี่ถึงห้าเมตรก็ต้องบอกว่าในส่วนของรถเก๋งเนี่ยรถกระบะสามารถเข้ามาได้นะครับ หน้าแปลงที่ดินนะครับทางด้านนี้จะอยู่ทางด้านทิศตะวันตกตลอดแนวความยาวจะอยู่ที่หกสิบเมตร แล้วก็ลักษณะนะครับที่ดินเนี่ยจะมีลักษณะเป็นแนวยาวนะครับทางด้านของทิศเหนือซึ่งตลอดแนวความยาวเนี่ยจะอยู่ที่สี่ร้อยแปดสิบเมตรซึ่งในส่วนของวันนี้นะครับทางเพื่อนบ้านนะครับเขาก็ได้มาทำการสูบน้ำนะฮะที่จะลดบริเวณของ พืช นะครับหรือว่าจะเป็นต้นอ้อยนะฮะที่อยู่ทางด้านซ้ายมือหรือว่าอยู่ในจอของท่านผู้ชมในตอนนี้นะครับซึ่งตอนนี้ผมก็ให้ท่านผู้ชมได้เห็นในส่วนของที่ดินนะครับมีลักษณะ มีทั้งทางสาธารณะแล้วก็มีในส่วนของเหมืองน้ำสาธารณะนะครับเป็นเหมืองเล็กๆนะครับที่เวลาในช่วงของฤดูน้ำนะครับก็จะมีไหลผ่านบริเวณทางด้านของทิศตะวันตกนะ แล้วก็ทางด้านอีกทางสาธารณะหนึ่งนะครับก็จะอยู่ทางด้านของทิศตะวันออกนะครับซึ่งตลอดแนวความยาวเนี่ยจะอยู่ที่หกสิบเมตรเช่นกันนะฮะเป็นทางสาธารณะซึ่งสามารถเข้าออกได้ทั้งสองด้านได้นะฮะผมก็ไปมาแล้วนะครับในเรื่องของทางนี้ก็ เข้าออกได้สะดวกนะครับ ในส่วนของแปลงที่ดินนะครับจะห่างจากอบต.วังหินนะครับหรือว่าถนนหมายเลขสามสามสามประมาณเจ็ดกิโลเมตรเท่านั้นหรือว่าถ้าวิ่งตรงออกไปเนี่ยนะครับไปในส่วนของตัวตำบลเมืองกาลุงนะครับโดยประมาณสิบห้ากิโลเมตรห่างจากสถานที่ท่องเที่ยวกันบ้างนะครับก็จะเป็นยกตัวอย่างนะครับก็จะเป็นสวิตเซอร์แลนด์เมืองไทยโดยประมาณยี่สิบกิโล ห่างจากโลตัสอำเภอหนองฉางนะครับเนี่ยมาจากถนนหมายเลขสามสามสามเนี่ยโดยประมาณ ยี่สิบ กิโลเมตร หรือว่าถ้าท่านผู้ชมนั้นนะครับจะเดินทางกลับไปที่ตัวเมืองจังหวัดอุทัยธานีนะครับลองไปเที่ยวดูนะฮะยิ่งผมก็แนะนำนะครับในของคืนในวันศุกร์วันเสาร์นะครับก็จะมีตลาดนัดถนนคนเดินโดยประมาณ สี่สิบ กิโลแล้วถ้าท่านผู้ชมนะครับสนใจเดินทางมาดูที่ดินของเราในวันนี้นะครับโดยประมาณ สองร้อยยี่สิบ กิโลเมตรเท่านั้นนะครับหรือว่าถ้าท่านผู้ชมท่านใดซื้อที่ดินของเราในวันนี้นะครับแล้วก็อยากจะปล่อยเช่า ค่าเช่านะครับก็ถือว่าได้ค่าเช่าดีนะในราคาหนึ่งไร่นะครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาทต่อปีนะครับส่วนใหญ่ก็จะนิยมทำในส่วนของไร่อ้อยนะครับซึ่งตอนนี้นะครับก็ต้องบอกว่าอ้อยเนี่ยมีราคาสูงขึ้นนะฮะก็ถือว่าเป็นผลดีกับเกษตรกรเป็นอย่างมากนะฮะเอาแล้วกลับไปชมในส่วนของวิวภูเขากันอีกสักครั้งหนึ่งนะครับ วิวเขานะครับซึ่งก็จะเป็นวิวเขาวังหินนะฮะก็ถือว่าเป็นวิวเขาที่วิวเขาสวยอีกหนึ่งลูกนะครับสำหรับอำเภอบ้านไร่นะฮะก็จะมีลักษณะเป็นเขาหินนะครับแล้วก็มีลักษณะสูงสูง ทิวภูเขาเนี่ยสลับซับซ้อนนะครับก็ถือว่าเป็นวิวเขาที่ใช้ได้นะฮะสำหรับอำเภอบ้านไร่อีกหนึ่งแปลงเอาละครับสำหรับท่านผู้ชมท่านใดที่สนใจนะครับก็ติดต่อสอบถามนะครับตามเบอร์โทรที่ขึ้นอยู่ทางด้านล่างนะฮะหรือว่าต้องการแอดไลน์เพื่อที่ต้องการในส่วนของภาพมุมสูงนะครับหรือว่าขอบเขตแปลงที่ดินนะฮะก็สามารถที่จะแอดไลน์กันเข้ามาได้นะครับสุดท้ายนะครับก็ฝากท่านผู้ชมสำหรับท่านใดที่สนใจนะครับต้องการรีวิวนะครับที่ดินของตัวเองนะฮะให้เราเป็นสื่อกลางในการโฆษณาหรือว่าชอบรีวิวของเรานะครับ ไม่มีอะไรซับซ้อนนะครับโทรเข้ามาสอบถามกันได้นะฮะหรือว่ารายละเอียดเข้ามาทางช่องทางไลน์ก็ได้เอาละครับในส่วนของวันนี้ผมต่อศักดิ์ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนเอาไว้พบกัน อี พี หน้าครับ สวัสดีครับ